สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ค่ะ แค่เลจะพาเพื่อนๆมาทำเมนูต้นหอมดองน้ำมะพร้าวนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะ วันนี้แค่เลไม่ค่อยสบายนะคะ เป็นหวัดที่จมูกก็ถ้าเสียงมันแปลกๆไปก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะต้นหอมค่ะเมื่อเราซื้อมานะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการลอกค่ะเพื่อนๆลอกเอาใบที่มันเสียๆช้ำๆนะคะ ลอกทิ้งให้หมดได้เลยค่ะค่ะในส่วนของรากเขานะคะ ก็ให้ตัดทิ้งค่ะ และถ้าหากว่าโคนเขาใหญ่ไปก็ใช้มีดนะคะ ผ่าตรงโคนเขาค่ะ เขาจะได้ไม่ใหญ่มากนะคะ เรียบร้อยให้เพื่อนๆนำไปล้างน้ำทำความสะอาด จากนั้นค่ะให้นำต้นหอมมาใส่ในกระมังที่เราจะทำการคั้นนะคะ ใส่เกลือลงไปได้เลยค่ะ ใช้เป็นเกลือป่น เกลือก็ใส่ให้หนักมือได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการคั้นได้เลยค่ะ ถ้าหากว่ามันคั้นยากนะคะเพื่อนๆ เทน้ำใส่ลงไปนิดหนึ่งเพื่อให้เขาคั้นง่ายๆนะคะ จากนั้นก็ทำการคั้นให้ต้นหอมของเรานิ่มได้เลยค่ะเรียบร้อยค่ะ เมื่อเราคั้นต้นหอมจนนิ่มแล้วนะคะ น้ำต้นหอมก็จะออกเป็นสีเขียวๆแบบนี้ค่ะ แบบนี้แสดงว่าใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้นค่ะก็ให้นำมาล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะหลังจากที่เราล้างน้ำเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ให้ใช้มือบีบน้ำออกให้สะเด็ดน้ำนะคะ มะพร้าวที่ใช้ใช้เป็นมะพร้าวน้ำหอม ใครจะใช้เป็นมะพร้าวปกติก็ได้ หรือใครไม่มีน้ำมะพร้าวสามารถใช้เป็นน้ำสาวข้าวแทนก็ได้นะคะ นำต้นหอมมาใส่กระมังค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการคลี่ต้นหอมนะคะเพื่อนๆ เพื่อเวลาเรากินเนี่ยมันจะได้กินได้ง่ายๆ ตอนที่เราคั้นเนี่ยต้นหอมมันก็จะพันกันมั่วเลยนะคะ แบบนี้นะ จากนั้นค่ะเดี๋ยวใส่ข้าวเหนียวลงไป ปริมาณแค่เลไม่มีให้เป๊ะนะคะ เพื่อนๆก็ลองกะปริมาณเอาค่ะ จากนั้นค่ะตามด้วยผงชูรสใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะคะ ถัดไปค่ะก็จะเป็นเกลือป่นค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนิดหน่อยนะคะ ถัดไปค่ะเดี๋ยวเราจะใส่น้ำมะพร้าวที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปให้ท่วมตัวต้นหอมของเราได้เลยค่ะกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะน้ำมะพร้าวเนี่ย เสร็จเรียบร้อยค่ะทำการคนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆสามารถชิมรสชาติได้นะคะขาดเหลืออย่างไรเพื่อนๆก็สามารถเพิ่มเติมได้ค่ะของแค่เลแค่เลก็จะลองชิมรสชาตินะคะรสชาติเนี้ยกำลังพอดีเลยนะคะเสร็จเรียบร้อยค่ะจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะนำโหลมาดองค่ะในส่วนของโหลนะคะก็ให้ล้างฆ่าเชื้อด้วยน้ำร้อนตากแดดให้แห้งนะคะเราจะดองไว้แบบนี้ทั้งหมดหนึ่งคืนค่ะปิดฝาให้สนิทเมื่อครบเวลาหนึ่งคืนต้นหอมดองของเราก็สามารถเอาออกมาทานได้นะคะ ปิดฝาไว้เลยค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันค่ะ หลังจากที่ผ่านไปหนึ่งคืนนะคะมาค่ะเดี๋ยวเรามาเปิดฝาดูกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะสามารถทานได้แล้วนะนี่ค่ะวิธีการเก็บนะคะถ้าเราทานไม่หมดส่วนที่เหลือก็ให้เก็บไว้ในตู้เย็นนะคะต้นหอมที่เหลือนะคะจะได้ไม่เปรี้ยวไม่เสียค่ะ